ก็กราบสวัสดีเพื่อนสายปั่นทุกคนนั้นด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง Raptor นะครับผมอ่าวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Rap the Qilin นะครับผมวันนี้มีทุน สองพันยี่สิบ บาทนะครับเดี๋ยวมาซื้อฟรีสปินในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ Ways of the Qilin นะครับมหาวิถีของวิถีแห่งกิเลนนะครับผม อ่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อด้วยนะครับโอ้โหสวยเจมาสิบไหลต่อครับผม ได้ free spin เพิ่มอีกหนึ่งนะครับผมโอเคก็ถือว่าปั่นฟรีเป็นหนึ่งรอบนะครับผม โอเคได้อยู่นะเพื่อนอุ้ยเป็นไงดอกนี้เจ็ดสิบบาทครับทุกคนเอาดิ มาดูกันว่าซื้อไปพันห้าจะได้คืนหรือเปล่านะครับผม โอเค คูณสิบไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับผมสวยๆเลยนะเพื่อน ไหวเข้าต่อครับผมโอ้โหมาดิ บวกไม่หนึ่ง free spin นะทุกคนเคไหลมาครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับผม มาเรื่อยๆเลยนะทุกคน โอเค ยังไงนะครับผม มาหรือเปล่าโอ้โหสวยห้าสิบเจ็ดครับผม โอ้โหห้าสิบเจ็ดครับผม ตอนนี้ก็บวกมาแล้วนะครับ ห้าร้อยโอ้โหหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทครับผมตอนนี้คูณยี่สิบห้าด้วยนะเพื่อน อ่าโอเคสวยๆเลยนะครับวันนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะบวกได้กำไรหรือเปล่านะวันนี้ก็มาแบบ รวดเร็วเลยนะครับผมโอ้โหดอกนี้เป็นไงสี่ร้อยบาทครับผม วายมาอีกโอ้โหจัดไปดิอือหือหกร้อยเจ็ดสิบสองครับเพื่อน โอเคสวยนะครับผม big win ไปครับผม มาหนึ่งพันเจ็ดสิบสองบาทนะครับผม โอ้โห บวกอีกหนึ่ง free spin ครับผมมายาวๆไปเลยเดี๋ยววันนี้ ตอนนี้กำไรอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมเป็นไงเพื่อนโอ้ยังไงสามสิบเอ็ดโอ้โห โคตรแจ๋วครับผมแจ๋วไปเลยครับผม big win นะเพื่อน ได้มาสี่ร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับผมกำไรมาอีกแล้วครับทุกคน แม่งจำว่ะ เกมนี้ก็ยังเป็นเกมที่แตกดีเหมือนเดิมนะครับผมถึงจะเป็นเกมใหม่ก็เกมนี้เนี่ยเพื่อนแตกดีอยู่เสมอนะครับผมไม่มีเกลือเท่าไหร่นะเออไม่ค่อยเกลือเลยก็ว่าได้นะครับผม มาเดี๋ยวเราซื้อไปอีกเลยแล้วกันนะครับผมพันห้าร้อยบาทครับผมมาไปให้สุดนะครับผม อ่ะก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นดูนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม อ่า มายังไงบวกอีกหนึ่ง สเปนนะทุกคน อืมพูดเยอะก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับผมโอ้โห บวกหนึ่ง free spin ครับผม มายังไงครับเพื่อน โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นจริงๆนั้นเพื่อนก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อน อ่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ว่าจะพูดอะไรวะ ลืมวะ อืม ลืมเฉย อุ้ย ดอกนี้ไวไวโอ้โห มาดีร้อยสามสิบครับผม อือหือ ได้แค่นิดเดียวนะเพื่อน โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้ซื้อไปพันห้านะครับเพื่อน ได้มาเท่าไหร่แล้ววะ ห้าร้อยหกสิบสี่บาทครับผม มา ได้กำไรหรือเปล่าครับรอบนี้ คูณยี่สิบสองเข้าไปแล้วนะ อุ้ย เฮียยังไม่ได้เลยวะ เคมา เคมายังไงสามร้อยห้าสิบสองครับผมไหลหรือเปล่าครับทุกคนโอ้โหไม่ไหลนะผมก็จบกันไปนะเพื่อน มายังไงตามทุนได้หรือเปล่า โอเครอบนี้ก็ได้มาทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบสามนะครับผมไม่เป็นไรนะเพื่อนก็ถือว่า ใช้กำไรเล่นนะผมใช้กำไรซื้อนะผม free spin นะ อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ซื้อไปในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับผม อ่ะถ้ารอบนี้ได้กำไรผมก็จะขอพอเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วแหละนะเพื่อนแต่ขออีกขอเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับผมค่อยพอนะเพื่อน มา โอ้โหโอเค เราทุนมา สองพัน เราก็ได้สัก เจ็ดแปดร้อย ก็ยังดีนะครับผม อ่ะ โอ้โหเหลือแค่สี่หมุนเท่านั้นว่ะ โอ้โห น่าจะได้ซื้ออีกรอบมั้งเนี่ย ยังไงสี่โอ้โหสี่สิบคุณน้อยเกิน เอาดีเพื่อนจัดมายังไงวายขึ้นมาครับผม เคมาอือหือร้อยหกสิบครับทุกคนวายมาอีกสามตัวสี่ตัวครับผมเป็นไงดอกนี้ได้เท่าไหร่ห้าร้อยเจ็ดสิบสองครับผม วายยังอยู่วายยังอยู่เป็นไงอือหือเก้าร้อยหกสิบ โอ้โหคอมโบยาวๆ จัดมาครับผม อือสวยนะครับทุกคน big win ไปนะเพื่อน โอ้ยได้กำไรเฉยว่ะ เกินคาดว่ะรอบนี้เอาดิ อีกหนึ่งหมุนเท่านั้นครับผมขอหน่อยดิเพื่อนอีกสักนิดสักรอบมา ไหลหรือเปล่าครับรอบนี้ ไม่ไหลครับทุกคน ไม่เป็นไรครับผมเลยอีกหนึ่งรอบ โอ้โหบวกอีกหนึ่ง free spin ครับผม มายังต่อได้อีก โอ้โห โอ้โหดอกนี้เป็นไงอือสองร้อยหกสิบสองครับผม โอ้โหสวยเป็นไงมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบแปด เอามีไหลหรือเปล่าไหลคิวครับผม โอ้โหไหลเรื่อยๆครับผมกำไร สองพัน แล้วนะครับผม big win นั้นเพื่อน โอเค น่าจะได้พอแล้วนะวันนี้เราได้กำไรเยอะแล้วนะผมเท่าตัวเลยนะก็ว่าได้นั้นเพื่อน อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอใจแล้วนะเพื่อนสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I wanna be the very best that no one ever was. To catch them is my real test. To train them is my call.